สวัสดีค่ะเด็กๆ ไม่เจอกันนานเลยนะคะ คิดถึงกันบ้างไหมเอ่ย วันนี้นะคะคุณครูนะคะมีเทคนิคการจำตัวเลขมาฝากเด็กๆด้วยนะคะแต่ก่อนอื่นเรามาท่อง คำคล้องจองกับคุณครูก่อนนะคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย อ่ะหนึ่งสอง มือตีกองตะล็อกต๊อกแต๊ก สามสี่ดูให้ดีห้าหกส่องกระจกเจ็ดแปดถือปืนแฝดยิงปั้งปั้งปั้งเก้าสิบกินกล้วยดิบปวดท้องร้องโอ้ยอ่า เด็กๆจำได้ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเรามา รู้เทคนิคการจำตัวเลขกันก่อนนะคะ ตัวเลขของเราจะมีเลข อาราบิกนะคะ กับเลข ไทยอ่ะ นะคะเดี๋ยวเรามา เรียนรู้เลขอาราบิกกันก่อนนะคะ อ่ะเลขแรกเลขอะไรคะ อ่ะเลขแรกคือเลขศูนย์ อ่ะเลขศูนย์ไม่มีค่า เลขต่อไป เลขอะไรคะ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งเหมือนเสาธง อ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ คุณครูพูดเสร็จแล้วเด็กๆพูดตามนะคะ เลขหนึ่งเหมือนเสาธง อ่ะเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เลขอะไรคะ อ่ะอันนี้คือเลขสอง เด็กๆทางบ้านพูดตามคุณครูนะคะ เลขสองเหมือนคอเป็ด อ่ะเก่งมากค่ะต่อไป สองแล้วเลขอะไรคะ อันนี้คือเลข เลขสามอ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เลขสามเหมือนปีกนก อ่ะพูดตามคุณครูอีกรอบหนึ่งนะคะ เลขสามเหมือนปีกนก อ่ะ ต่อไปเลขสามมาเลขอะไรคะ เลขอะไรคะ เลขสี่ อ่ะเด็กพูดตามคุณครูนะคะ เลขสี่เหมือนเรือใบ อีกรอบนะคะ เลขสี่เหมือนเรือใบ เก่งมาก ต่อไปเลขสี่แล้วเลขอะไรคะ อ่าอันนี้คือเลข เลขห้า เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เลขห้าท้องป่อง อีกรอบนะคะ เลขห้าท้องป่อง เก่งมากค่ะ ห้าแล้วเลขอะไร ห้าแล้ว เลขหกอ่านเด็กพูดตามนะคะเลขหก เลขหกหัวอยู่ข้างล่าง เด็กๆพูดตามคุณครูอีกรอบนะคะ เลขหกหัวอยู่ข้างล่าง อ่ะเก่งมากค่ะ หกแล้วอะไรคะ หกแล้วเลขอะไรคะ เลขเจ็ด อ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เลขเจ็ดเหมือนไม้เท้า อีกรอบนึงนะคะ เลขเจ็ดเหมือนไม้เท้า เก่งมากค่ะ เจ็ดแล้วเลข เลขแปดอ่ะเด็กๆพูดตามนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เลขแปดเหมือนแว่นตา อ่ะอีกรอบนะคะ เลขแปดเหมือนแว่นตา เก่งมากต่อไปเลขสุดท้าย อันนี้คือเลข เลขเก้า เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เลขเก้าหัวอยู่ข้างบน อีกรอบนะคะ เลขเก้าหัวอยู่ข้างบน เก่งมากค่ะเมื่อกี้เราเรียนเลขอะไรไปนะคะ เลขอาราบิกใช่ไหมคะต่อไปคุณครูมีเลขไทยมาฝาก นะคะ อ่า เลขไทยนะคะ เลขแรกหัวกลมๆเนี่ยเหมือนไข่ต้มคือเลขอะไรนะเด็กๆจำได้ไหมคะ อ่า เลขศูนย์ เลขศูนย์ไม่มีค่า เหมือนอะไรคะ เหมือนไข่ต้ม อ่ะต่อไปนะคะ เลขหนึ่งไทย อ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะเลขหนึ่งไทยเหมือนก้นหอย อ่ะเก่งมากค่ะต่อไปเลขต่อไปคือเลข เลขสองไทย อ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เลขสองไทยเหมือนงองู อ่ะเก่งมากค่ะ เลขต่อไป อันนี้คือเลขสามไทย เด็กๆพูดตามนะคะ เลขสามไทยเหมือนซ้อนซ่อม โอเคค่ะเก่งมากเลขสามและเลขต่อไปเลขอะไรคะ อันนี้คือเลข เลขสี่ไทย เลขสี่ไทยนะคะอ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เลขสี่ไทยเหมือนช้างชูงวง อ่ะอีกรอบนะคะ เลขสี่ไทยเหมือนช้างชูงวง ต่อไป อันนี้คือเลขห้าไทยค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เลขห้าไทยเหมือนงวงช้างรัดเด็ก อีกรอบนะคะ เลขห้าไทยเหมือนงวงช้างรัดเด็ก เลขห้าแล้วเลขอะไรคะ อ่ะเลขหกไทย นะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เลขหกไทยเหมือนวอแหวน อีกรอบนะคะ เลขหกไทยเหมือนวอแหวน อ่าเก่งมากค่ะเลขหกแล้วเลขต่อไปเลข เจ็ดค่ะอ่า ต่อไปเลขเจ็ดไทย อ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เลขเจ็ดไทยเหมือนหนวดปลาหมึก อ่ะอีกรอบนะคะ เลขเจ็ดไทยเหมือนหนวดปลาหมึก อ่ะเก่งมากค่ะอ่ะต่อไปเลขเจ็ดไทยและเลข อ่ะเลขแปดไทยค่ะ อ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เลขแปดเลขแปดไทยเหมือนถอถุงนอนตะแคง อ่ะอีกรอบนะคะ เลขแปดไทยเหมือนถอถุงนอนตะแคง อ่ะเก่งมากค่ะต่อไปเลขสุดท้ายเลขแปดแล้วเลขอะไรคะ อ่า เลขเก้าไทย อ่ะเลขเก้าไทย เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เลขเก้าไทยเหมือนดอเด็กเตะฟุตบอล อีกรอบนะคะ เลขเก้าไทยเหมือนดอเด็กเตะฟุตบอล อ่าเก่งมากค่ะเมื่อกี้เราท่องเลขไทยไปใช่ไหมคะอ่ะ เด็กๆอย่าลืม ฝึกท่องที่บ้านนะคะ ฝึกท่องแล้วก็ฝึกจำตัวเลขด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปต่อไปนะคะคุณครูจะมีวิธีการเขียนเลขไทยเลขอาราบิกมาฝากเด็กๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะคะ